สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆวิทยาลัยนะครับ ว่ามีอะไรนะครับให้ อ่าตื่นตาตื่นใจบ้างนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ไปลุยกันเลยครับผม
ระหว่างทางนะครับที่บ่าวเท่กำลังพา ตามปู ห้อง แรงนะครับนิดหน่อยมากนะครับ บ้านมาแล้ว
ผู้สร้างมันไปไสเบิดล่ะครับ
ฮะ
ผู้สร้างมันไปไสเบิดล่ะ
ผู้ใดนะ
พวกกันอาจารย์โทนี่ไหมครับ
ผู้นี้อยู่ห้อง
บ่อ๋อ ว่าสิมาเบิ่งอีปูนะครับ มันจะเป็นตามีบ่
ฮะ
อีปู
อยู่ไส
นี่ล่ะ มันหนีเบิดแล้วบ่เบิ่งแต่วันเว้นพุ่นน่ะ
หนีตั้งแต่หนีตั้งแต่
บ่ แม่นครับ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับ
นี่ก่อน
เนี่ยครับเพื่อนๆ ปูตัวใหญ่เลย
เก็บเอาว่าอยู่ในตัวก็มีเด้
บ่ เอาพ่อเก็บเอาและบ่เทื่อหนึ่ง
โอ้ยเก็บเอามันก็ขึ้นมา
บ่หมายถึงอันมื้อนี้แม่เก็บเอาและบ่
เด้เห็นบ่สองตัวนั่นน่ะเห็นบ่น่ะน่ะน่ะ
บ่ครับ
น่ะทุบเลย
โอ้คือเอาบ่ได้
<laughs> มันไต่ไป
บ่
มันนะแต่ว่ากันแห้งเลยนะ
บ่ อันบ่หมายถึงว่าอัน
หือ
ไอ้มือนี่แม่พ่อเอาแล้วแม่นบ่
โอ้ยกะเอามันไป ดอกบ่กี่โตดอกเดี๋ยวมันก็นั่นขึ้นมาอีกมันหลายกระดอกไหม
บ่ บ่
ครับ คุณเมีย
อืม
เนี่ยผู้น่ะเห็นว่าน่ะน่ะไต่อยู่อัน
ไป
หญ้านั่นนะ
แต่ว่า
น่ะไต่ หญ้านั่นแหละ น่ะ มันอยู่ในป่าหญ้าแหละ
ได้แม่ <laughs> บ่ อ๋อแสดงว่ามีรอยคนลงแล้วนั่นนี่
เฮ้ยให้สิไปลง
ผมเนี่ยลงเอานะ
บ่
โอ้ แม่นแหละขี้โกงแล้วเว้ย ที่ตัวนึงตัวนึง
เออ
ที่ตัวนึง
ไสครับแม่
นี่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 เฮ้เฮ้เฮ้ เมื่อนั้นก็เก็บเอาตั้งหลาย
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุถือคุ
เออถือถือคู่ให้ผมแหน่
อ่ะลงแล้วมันคุณหาบ่เห็น
อืม
นี่นี่นี่
อืม
อืม
ได้ล่ะ
นี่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 เห็นว่าน่ะตัวน้อยๆนั่นน่ะ มันอัดไตไปแล้วไตไปแล้ว
ได้ล่ะ
เห็นกล้วย
ครับตัวบ่แม่นเลาเอาไปเบิดแล้วบ่ <laughs>
มันทำแม่
โอ้นี่เด้ตัวนึง
มันเข้าหู
โอ้
โอ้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 เอ๊ะ
อืม
เห็นมันบ่เอาเวิดดอกเราได้ได้เตะเห็นว่านั่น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 
ไส โอ้นี่บ่แม่
เอ๊ะ
ตัวใหญ่มากเลย
มันน่าจะเป็น
แม่แนมอยู่เทิงๆน่าจะเห็นอยู่มั้ง
มันมีอ่ะ เพราะว่าเนี่ย
ฮะ ไปไสละ
ไว้ ทางคุณเลยนั่น เยอะ
มันกินได้อยู่แม่นบ่แม่มัน
เว้ยเอาไปกินเลยได้ล่ะ
บ่หมายถึงว่าแบบมันมันมันอยู่นำบ้านเราแหมมันปกติมันต้องอยู่นำนานำนั่นเดะ
โอ้ยกินได้ อันฮะกินข้าวกินรุ่นนี้แล้ว
บ่
ข้าวกินดิบรุ่นนี้ อันใหญ่เขาก็ต้องกลัว
เพื่อ
เพราะว่ามันสิ นั่นมันสิมี
เอ้าไปไสล่ะ
โอ้โห คุณไปตีนแล้วไปตีนน้ำคุณแล้ว
เอ้า คือแล่นเร็วแท้วะ
โอ้ยมันมีหลายตีนเนาะ เป็นอะไร ลูกมึงเอาไปกินกับพี่พี่ตัวนึงโอ้ยหลายตัวเลย
นะครับ ใช่ครับ
เพี้ยเพี้ยเพี้ยหลายตัวนี่เอาทันบ่เนาะ
เดี๋ยวทางนี้ก่อนครับ
พี่ อ๋อพี่นั่นน้ำคอกนะอันเราโดนไตลงไปหาไม่อาจารย์โอ้ยชุมหนึ่งอุ้ยตายแล้วน้องบ่เห็นจ่อยมืดจืดตื้อ
ใช่ล่ะ <laughs>
อุ้ยลงไปหันเออบ่หันแหละมันขันได้งุ้มแล้วมันบ่ทันมัน
อืม
เออทันอยู่ตัวนี้
อืม
เออมันเพียน
เยอะมาก
ไปตัวมือเดียวนึงกินได้
<laughs>
เห็นเห็นแล้วเขาก็เอาบ่ทันเนาะ
เออ
ทั้งสูงมือรุ่น
ไปแล้วแม่
หืม
อยู่ฝั่งทางพี่เดบ่มีบ่
มี มือนั่น
โอ้นี่เด้ มันตัวน้อยโพดบ่
เดี๋ยวไปดองบ่ให้เดี๋ยวไปหยัง
ไปทอดแล้วแม่
เออทอดเฮ็ดเฮ็ดที่ปานหยังแล้ว
ฮะ
ปานหยังแล้วทอด
อืม
โตพอดีกินแต่ว่าจะขนาดลูก
ใส่ละแม่ มีอยู่บ่
ลูกลูกเขาเอาไปกินกับตำบักหุ่งเสยพุ่นแล้ว
บ่ <laughs> แต่ว่าบักหอยก็หลายดีเนาะ
เดี๋ยวมือรุ่นที่เก็บบักหอยอยู่มื้อนั้นเก็บบักหอย
บ่
บ่ได้เอาไปต้มเอาไปปล่อยนะ
เออ มันเป็นบักหอยอัน อัน อันอันนั้นเนาะ
หอยอันดีกระต่าย
มันเป็นบัก มัน
หอยอันนั้นโอ้อยู่กับฟังหอย
ใช่ล่ะ
ที่เขาหู้หนึ่งตรงเออ
ป๊าด ตัวใหญ่ปานนี้มันเป็นตากินบ่นี่
เดี๋ยวไปกินทอดนะ
ฮ้วย
ทอดทอดไปจะกิน
นะครับ
แต่ว่านี่เละจำเละเอ้น้ำน้ำลอยๆไปยัดง่ายคุณห้อยมันไก่นี่นี่มันไก่เดี๋ยวมันไก่มันหยังไก่มันปูปะเอ๊ะปูมันแห้งตัวน้อยนี่ใช่เดี๋ยวนี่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 
<laughs> ว่า ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ โอ้ ตัวน้อยปะ เออ ตัวยังตัวอ่อนอยู่ตัวนี้
อืมมันกับนี่นี่นี่
ใช่ล่ะครับ โอ้ ตัวน้อยโพดนะ
มามา อืม
นี่เด้
คือมัน ตัวน้อย
ใช่ครับ
นี่เด้ทีเด้ตัวผลนี่
มันตัวน้อยโพดบ่แม่
ตัวน้อยก็บ่ต้องเอา
ตัวน้อยโพดเนาะ ลูกบ่ทันได้มาบ่ครับ ลูกทันได้มารับบ่
บ่ บ่ ท่านโอ้ พูดมันไตละนี่จากเข้าหุ่นหุ่น
ใช่ครับ
ยืนยืนมันไตมันสิ
เออนี่ดิ
เดี๋ยวไตเดี๋ยว
อุ๊ย เยอะเลย
เยอะเลย เยอะเลย ตัวซ้ำนี่เลยแซ่บ
ครับ
เนี่ยมันไตอยู่นี่แซ่
หอยหลายเด้อแม่เนาะ
โอ้โอ้ โอ้ยใครใครโอ้ได้หอดนั่น จะรุ่นมันเจ็บบอกหอยอยู่
เด้ อืม
หอยเยอะเว้ย ให้รุ่นจะขึ้นมาเก็บบอกหอย มันตัวมันบ่นี่ แม่นนี่ตัวนี้
ใช่ครับ
น้ำลึก น้ำลึกน้ำลึก
ฟังทางพุ่นเป็นจั่งใด มันเลิกกดบ่แม่ โอ้ปวดบ่แม่ไปเฮาโง่กลับกลับขึ้น เออ เดี๋ยวผมเทให้ไป อืม อืมอีหลีบัดนี้ แก้วแล้วบัดนี้ แม่มึงนี่ ตายตาย ได้อยู่แม่นบ่ได้บอกค่ะแม่นบ่ล่ะ มันสิบ่เป็นแนวอื่นซะบ่ ว่าหมายว่าหมายถึงว่าต้องไปถึงขั้นล่างบ่นี่ ตายตาย
เรียนไปเลย
ใช่ล่ะ
น้อยๆ
เห็นบ่ นี่เด้ ปรูอีปรู
คือบ่ใส่เกิบรถ
ฮะ
คือบ่ใส่เกิบรถ
มันนั่นย่างยากเลยแล้วเนี่ย ครับผมหลังจากที่ บ่าวเท่นะครับ ไปหาอีปูมานะครับก็สิเอามาแช่ใส่กะละมังไว้จักมื้อหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน อ่าคายเหงื่อเนาะพี่น้องแล้วเราจะเอาไปเฮ็ด แนวกินนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ